สวัสดีครับผมออยจาก ULKA และวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องดูดควันอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ของ ULKA ที่มีชื่อว่า ULKA-300 กับแรงดูดของเขาที่มีมากกว่า 330 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และเขายังมี 2 หัวในการดูดอีกด้วยนะครับ หัวหนึ่งจะดูดได้อยู่ที่ 165 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยนะ และหัวของเขานะครับยังสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บบิดบิดอย่างนี้นะ สามารถเปิดปิดอย่างนี้ได้ และความยาวของหัวตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1.2 เมตรด้วยกันนะครับ ความกว้างยาวสูงของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 42.5 คูณ 25 คูณ 44 เซนติเมตรนะครับ และยังมีน้ำหนักอยู่ที่ 13 กิโลกรัมครับผม ไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ สามารถวางไว้บนโต๊ะทำงานที่ลูกค้าใช้งานได้อีกด้วยครับ และที่สำคัญยังมีล้อด้วยนะ และล้อยังล็อกได้อีกด้วยนะครับทำให้มันไม่เคลื่อนไหวเวลาเราจะใช้งานนะ ตัวนี้นะครับสามารถดูดควันอะไรได้บ้าง ก็จะสามารถดูดควันไฟ ควันตะกั่ว ควันโลหะหนัก ควันที่เป็นพิษหรือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะครับ สามารถดูดได้ทั้งหมดเลย และตัวนี้นะครับมีไส้กรองให้ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ อย่างแรกจะเป็นไส้กรองผ้านะครับ ที่สามารถจับอนุภาคฝุ่นใหญ่ ๆ ได้นะครับ หรือจะเป็นเส้นผมหรือเศษมงเศษไม้หรือเศษที่มาจากเครื่อง CNC สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ และไส้กรองต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไส้กรองระดับกลาง ตัวนี้จะเอาไว้ดักจับอนุภาคที่เล็กอยู่ที่ 0.3 ไมครอนนะครับ สามารถดักได้เช่นกันครับ และไส้กรองตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นไส้กรองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ดักจับกลิ่น และพวกก๊าซโลหะหนักต่างๆนะครับ สามารถดักจับได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ และไส้กรองทั้ง 3 แบบนะครับ ทางร้านยังมีจำหน่ายอีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าเขาจะดูดควันประเภทไหนได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะทำการดูดควันที่มาจากธูปนะครับไปดูตามคลิปนี้ได้เลย
และที่อยู่ตรงหน้านะครับ เราก็จะทำการจุดไฟจากธูปที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ผมนะครับจะให้ควันที่เป็นควันธูปลองโดนดูดเข้าไปในเครื่องดูดควัน ULKA-300 เรานี่จุดไฟกันเลย ถ้าเป็นออฟฟิศที่มีการใช้ควันธูปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสปาก็ได้นะครับ หรือพื้นที่ที่มีการใช้ควันเทียนควันธูปหรือควันที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับเนี่ยผมก็จะสาธิตจากธูปนี้นะครับแล้วกันไปดูกันเป็นยังไง ตอนนี้ธูปก็เริ่มไหม้แล้วนะครับสะบัดนะครับเพื่อให้เกิดควันนี่ทีนี้นะครับควันตัวนี้ก็จะถูกดูดโดยเครื่องดูดควันของเราแล้วนะครับ ทีนี้ควันที่ออกมานะครับก็จะมีหัวที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวเป็นพลาสติกนะครับที่มีความยืดหยุ่นสูงนะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะทนเลยนะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่ในการดูดนะครับมันกว้างมากขึ้น มันก็จะอยู่ในโดมตัวนี้ก็ดูดเข้าไปนะครับพื้นที่ที่การใช้ก็จะเป็นสปาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเกิดควันไฟนะครับเกิดขึ้นนี่ก็ใช้ตัวนี้ดูดไปได้เลยครับ จากที่ผมใช้มานะครับควันที่มีหลุดรอดออกไปนะครับค่อนข้างน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นการดูดควันที่ผมเอากระดาษมาจุดไฟนะครับ ลองดูว่าควันที่มาจากการเผาไหม้นะครับ จะสามารถดูดได้หรือเปล่านะครับ ไปดูในคลิปกันได้เลย
และต่อไปนะครับผมก็จะทำการจุดกระดาษนี่จุดแบบนี้เลยนะครับก็เป็นกระดาษทั่วไปที่เราใช้อยู่นะผมไม่แน่ใจนะครับว่างานของลูกค้าแต่ละคนนะครับหน้างานประมาณไหนนะครับก็จะทดลองให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะไหนนี่ควันที่ออกมาจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวโดมที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็เก็บได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การที่ผมไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับควันที่ได้กลิ่นตรงนั้นนะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยการที่เรามีเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานในหลายๆรูปแบบเลยครับ
และอันสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของหัวแร้งในการจี้พวกตะกั่วนะครับให้เกิดควันที่เป็นโลหะหนักและสารอันตรายต่างๆนะครับให้ลองดูดดูว่าใช้งานจริงแล้วจะเป็นประมาณไหนไปดูในคลิปได้เลยครับ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้หัวแร้งจี้กับตะกั่วให้เกิดควันที่เป็นควันพิษออกมาเลยนะครับวันนี้ไม่ดีต่อร่างกายมากๆนะครับผมแนะนำเลยถ้ามีเครื่องนี้มันจบอยู่แล้วครับสามารถดูดเข้าไปแบบว่าไม่ต้องให้โดน ผู้ใช้งานเลยนะครับผู้ใช้งานก็จะปลอดภัยด้วยนะครับสบายใจหายห่วงแน่นอน เพราะว่าที่ร้านผมเองนะครับทีมช่างก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็หมดห่วงเรื่องนี้ได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ULKA 300 นะครับสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลย ผมมองว่าเป็นเครื่องกรองอากาศที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์มากๆเลย ก็ลองไปดูครับว่าหน้างานของลูกค้าเป็นยังไง หรือสามารถปรึกษาก่อนที่จะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับได้ที่ Line แอด ULKA ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถแอด Line แอด ULKA มาได้เลย และก็สามารถสอบถามแอดมินเกี่ยวกับโปรโมชั่นได้ตลอดเวลานะครับมีทั้งตัวเครื่องและไส้กรองครับต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ULKA Official ด้วยครับผม